ที่ทำงานของคุณพ่อที่เอวาก็มาหยุดที่แล้วเป็นที่ของเอวาแทนนะคะ จะบอกเลยนะว่า rare มากนะคะ แล้วก็คนที่เห็นคือคนที่โชคดีเท่านั้น
แล้วก็วันนี้
ใช่
น้องเอวาก็บังคับให้มา
คือมีคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยโรงแรมกับครอบครัว แล้วเกิดปัญหาที่โรงแรมต้องปิดต้องไล่พนักงานออกรู้สึกทุกข์มากเลย จากที่เคยมีกินมีใช้คำถามต่อไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่แทนใจหลาย ๆ คนเลย ถ้าเกิดว่าเราอกหักจากคนที่เรารักเนี่ย เราจะทำยังไงที่จะมีความสุขได้ โดยที่แบบผ่านช่วงเวลาอกหักนั้นไปได้ผ่านได้ยังไง
มันก็เป็นคำถามตอนที่ผมเด็กๆผมก็ผ่านมาถามว่าง่ายไหมป๋าบอกได้เลยว่ายาก
ไม่ ยากมาก สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Sunflow Ava ตอนนี้เอวาอยู่เกาหลี อ่ะไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ห้องคุณพ่อนะคะ ก็ตอนนี้คุณพ่อกำลังติดประชุมอยู่ ระหว่างรอคุณพ่อเราจะทำอะไร เราก็ต้องมาพาทัวร์ออฟฟิศคุณพ่อ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เราจะเริ่มจากบริเวณรูปอันสวยงามนะคะ จะให้ดูว่ามีรูปเอวาตอนเด็กๆด้วยนี่ อันนี้คือตอนอยู่อนุบาลแสงโสม <laughs> ผมหน้ามาเต๋อนะคะ มีรูปครอบครัวด้วย มีเยอะเลย เป็นแบบห้องที่รวมแบบความทรงจำไว้จริงๆ แล้วความพีคอีกอย่างหนึ่งจะบอกเลยนะว่า rare มากนะคะ แล้วก็คนที่เห็นคือคนที่โชคดีเท่านั้น นี่ การ์ดเอวาทำให้คุณพ่อจากกระบี่ เอวามีการ์ดตั้งแต่เด็กเลยอะคุณพ่อก็เก็บไว้นะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ เพิ่งรู้แบบตอนที่มาเล่นห้องคุณพ่อเลยรู้ว่าคุณพ่อเก็บการ์ดไว้หมดเลย ดูดิ สมัยแบบเขียน PowerPoint Happy Odd Odd Day สุขสันต์วันพ่อนะคะ ถึงปีนี้จะไม่ได้กินข้าวด้วยกัน แต่ว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรมาก เพราะวันพ่อคือทุกวันอยู่แล้ว อันนี้เอวาทำ ขอให้ป๋าออสมีความสุขจากอุ๋ย คือคุณพ่อเก็บไว้หมดเลยทุกคน แล้วก็นี่ อันนี้นะคะ เข็มกลัดจากอินเดียของคุณพ่อที่คุณพ่อใส่ แล้วก็มีบริเวณนี้นะคะ จะเป็นบริเวณที่คุณพ่อเอวาเนี่ยจะมาสวดมนต์ก็จะมีพญานาคอย่างที่เห็นนี่มีพญานาคเยอะ โดยเฉพาะนามสกุลเอวาวีระภุชงค์ก็มาจากภุชงค์นคราชเหมือนกัน คือบ้านเอวาเชื่อเรื่องพญานาคมากๆ ทุกคนจะให้ดูอันนี้นะ คือวันนั้นเราไปโลฟเทนด้วยกันโลฟเทนคือสวิตเซอร์แลนด์ แล้วคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนั้นน่ะเราอยากเห็นแสงเหนือมากแต่ไม่เห็น จนคุณพ่อนะก็ขับรถไปนานมาก 2-3 ชั่วโมงนะ จนคุณพ่อนั่งกลางถนนเลย แล้วก็สวดมนต์บทสวดของคุณพ่อเห็นเป็นนี่เลยอ่ะเหมือนรูปพญานาคไหมอย่างอันเนี้ยแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ แต่เหมือนพญานาคไหมอ่ะเหมือนมากเลยนะ เหมือนมีเศียร6เศียรก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเพราะวันนั้นน่ะไม่เห็นเลย จนกระทั่งคุณพ่อสวดมนต์ก็ขึ้นมาเลย ที่ทำงานของคุณพ่อที่เอวาก็มาหยุดที่แล้วเป็นที่ของเอวาแทนนะคะ ปากกานะคะก็5แท่งนะ <laughs> ดินสอที่เหลามาโอ้โหแหลมมาก มีคอมพิวเตอร์ มีนามบัตร มีอันนี้ อันที่จริงเอวาให้คุณพ่อเองแล้วเขาก็เก็บไว้นะ จนแบบไม่มีตรงนี้ปิดแล้วว่านานมาก The Incredible ก็ ประมาณนี้นะคะกับการพาทัวร์ออฟฟิศคุณพ่อ <laughs> ส่วนใครหลายคนที่บอกว่าอยากให้อากงมาออกก็คืออากงไม่ออกนะคะเพราะอากงไม่อยากอยู่หน้ากล้องก็คืออากงไม่ยอมออกแน่นอน ก็ตอนนี้นะคะอยู่กับ daddy
ก็ผมเองก็เรียกว่าออสแล้วกันนะครับชื่อเล่นชื่อออสนะฮะก็ทำธุรกิจอยู่ในเครือของครอบครัวบริษัทไทยนครพัฒนานี่ก็เป็นลูกสาวแล้วก็วันนี้
ใช่
น้องเอวาก็บังคับให้มา
<laughs> มีคำถามจากทางบ้านก็มาเริ่มกันเลยคำถามแรกเลย daddy คิดว่าธรรมะจำเป็นกับชีวิตยังไงคะ
ถามกว้างมากเลยนะครับผมขอพูดในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนก็คือการเกิดมาเป็นมนุษย์ทำไมต้องมีธรรมพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้คนของเราเนี่ยมีธรรมะก็คือเป็นคนดีเพราะฉะนั้นขอตอบสั้นๆก่อนถ้าเป็นชาวพุทธต้องรู้จักรู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่วและที่สำคัญอย่างยิ่งต้องมีความเชื่อในบุญและบาปนี่คือความเชื่อของชาวพุทธที่องค์พระศาสดาสอนมาครับ
ก็ต้องพูดว่าสาธุสาธุสาธุคำถามต่อไปนะคะคือเขาถามว่าอยากรู้ว่าอะไรคือความสำเร็จในชีวิตค่ะใช่เรื่องเงินทองไหมหรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นความสำเร็จในชีวิตจริงๆ
ถ้าส่วนตัวผมก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับแน่นอนคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยต้องมีความสำเร็จในชีวิตข้อแรกคือสามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้เพราะฉะนั้นถ้าจะตอบให้สั้นก็คือการเกิดมาเป็นมนุษย์ความสำเร็จคือมีความสำเร็จในแง่ของการสร้างความมั่นคงให้กับวิชาชีพประกอบวิชาชีพที่สุจริตไม่ไปเอาเปรียบคนอื่น
ก็คือต้องมีศีลธรรม
ต้องมีศีลธรรมถูกต้อง
แล้วหนูอยากรู้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตคือต้องมีเงินเยอะๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้สิ่งนั้นแล้วเขาก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดีทำไมเขาถึงยังไม่มีความสุขถึงแม้จะได้สิ่งนั้น
จริงๆแล้วคนมีเงินมากเนี่ยอาจจะทุกข์มากกว่าคนที่อยู่ในท้องนาก็ได้วันนี้เอวาเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสังคมเนี้ยคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยในอาชีพการงานมีความมั่นคงก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นการช่วยเหลือผู้อื่นนี่แหละครับคือความสุขที่แท้จริงแต่ไม่ได้ปฏิเสธความมั่งคั่งของพวกเราเองนะฮะแต่พอมีแล้วต้องเสียสละต้องสร้างทานอันแรกคือทานบารมีอันนี้คือความสุขที่แท้จริงมากกว่าของชีวิตครับ
ไม่ได้อยู่เลย เออ ใช่
เป็นความสุขที่แท้จริงมากกว่าครับ
ตอนนี้คุณพ่อก็น่าจะเป็นปูชนียบุคคลของทุกคนที่ดู
ของยัง
คำถามต่อไปนะคะอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่แทนใจหลายๆคนเลยคือเนาะในวัยของทุกคนเลยอะก็ยังอยู่ในวัยที่ยังมีความรักมีความโลภโกรธหลงอะไรอย่างนี้อยู่คนนี้เลยถามว่าถ้าเกิดว่าเราอกหักจากคนที่เรารักเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะมีความสุขได้โดยที่แบบผ่านช่วงเวลาอกหักนั้นไปได้ถามที่ยังไง
มันก็เป็นคำถามตอนที่ผมเด็กๆผมก็ผ่านมานะฮะมันก็เป็นธรรมดาเนี่ยนะครับของชีวิตวัยรุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยเอวาต้องรู้นะมันจะต้องเจอทั้งทุกข์และสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเจอเนี่ยปัญหาปุ๊บเราต้องรู้จักแก้ปัญหาถ้าเราผ่านจุดนั้นได้เราจะเรียนรู้ถามว่าง่ายไหม
แต่ดีแสบมากตอนเด็กๆ
ป๋าบอกได้เลยว่ายากแต่มันก็เป็นไปตามวัยลูกหลานอย่าไปคิดว่ามันผิดปกติพวกเราอยู่ในวัยเด็กเราก็ค่อยๆพัฒนาเพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เราเนี่ยปฏิบัติกรรมฐานคือมีสติระลึกรู้ก็คือเอาจิตเนี่ยกลับมาดูตัวเอง
ไม่ ยาก อืม ก็คือมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเอง่
ใช เนี่ยเอวากำลังพูดเข้าประเด็นต้องมีสติระลึกรู้อารมณ์ตัวเองรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง
เออ โอเค
ครับฮะ
คำถามข้อต่อไปนะคะมีแนวธรรมะอันไหนที่คุณพ่อเอาไปใช้ในเรื่องการบริหารธุรกิจบ้างครับโอ้ข้อนี้ดี
เอาหลักนี้ดีกว่าง่ายสุดเลยป๋าจบบริหารธุรกิจแต่จริงๆแล้วพอป๋ามาศึกษาธรรมะเนี่ยหลักของสัตบุรุษหรือหลักที่เรียกว่าหลักสัพพุริสยธรรมหลักสัพพุริสยธรรมนี่มี7ข้อข้อแรกคือมนุษย์คนเราเนี่ยจะวิชาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้จักเหตุมันมีเหตุมันต้องมีผล
อืม อืม
ถูกไหมรู้เหตุรู้ผลรู้ตนคือรู้ตนเองรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณอีกรู้ประมาณก็คือเช่นเรามีเงิน100เราจะลงทุนเท่าไหร่
อืม
เดือดร้อนไหมไม่ใช่มี100ลงทุน100อาจจะมี100ลงทุน60เก็บเอาไว้40อันนี้เราก็ปลอดภัยใช่ป่ะรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้จักกาลเทศะรู้จักเวลาเอวาต้องตรงต่อเวลารู้จังหวะจะโคนของเวลาก็คือการจะล้อนสินค้าตัวนี้ทางการตลาดก็คือควรจะออกในหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงของอากาศรู้จักชุมชนรู้จักชุมชนก็คือไอ้สินค้าที่ขายเนี่ยขายในประเทศไทยควรจะทำ
อืม อืม อืม
formulation บางไหนเป็นเมืองชื้นแต่ถ้าเกิดเป็นอาหรับและเป็นยุโรปผลิตภัณฑ์ก็ต้องอีกแบบหนึ่งสุดท้ายคือรู้จักอะไรรู้จักคนอื่นแล้วรู้คนอื่นก็คือรู้แม้กระทั่งผู้บริโภคเหมือนอากงวินัยเนี่ยผลิตยาทิฟฟี่อากงก็รู้แล้วว่าอ๋อทำไมต้องผลิตยาก็เพราะมันมีเหตุคือคนป่วยไม่สบายผลก็คือต้องกินแล้วหายนี่คือหลักการค้าขายเลยนะอันนี้เขาหลักเรียกว่าหลักสุดยอดที่องค์พระศาสดาให้ไว้คือหลักการเป็นคนดีแต่สามารถใช้ได้กับธุรกิจแล้วหลักนี้ประสบความสำเร็จ
อืม ผู้บริโภคของ เออ อืม เพื่อมารักษาเขา คำถามข้อสุดท้ายนะคะจะบอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อจะมาออกอีก <laughs> เดี๋ยวจะบังคับให้เดี๋ยวดีมาออกอีก
แหม
<laughs> ก็อันนี้น่าจะเหมาะมากๆกับสถานการณ์ตอนนี้คือมีคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยโรงแรมกับครอบครัวแล้วเกิดปัญหาที่โรงแรมต้องปิดต้องไล่พนักงานออกรู้สึกทุกข์มากเลยจากที่เคยมีกินมีใช้วันนี้เหมือนรู้สึกไม่เหลืออะไรเลยในชีวิต
คือป๋าว่าก็ทุกคนเนี่ยก็เจอกันทั่วหน้าป๋าก็เข้าใจว่าถ้าธุรกิจเนี่ยเราไม่มีเงินทุนแล้วเราเองก็ต้องแบกรับในค่าใช้จ่ายแบกรับการดูแลพนักงานป๋าเข้าใจว่ามันเหนื่อยแต่
โควิด เพราะบ้านเราก็ทำธุรกิจโรงแรมเหมือน่กัน
ใช ป๋าก็รู้แต่ในความเครียดเนี่ยป๋าว่าวันที่คลื่นลมแรงวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นโอกาสที่ฟ้าสงบเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมองทุกอย่างเนี่ยเป็นประสบการณ์ในชีวิตของนักธุรกิจฮะว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้โลกมันเปลี่ยน
อืม
เราก็ต้องปรับให้ทันกับโลกและก็ยกจิตของเราเนี่ยให้มีความสุขท่ามกลางความเร่าร้อนของโลกให้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ป๋าก็อยากจะให้สังคมเนี่ยมองว่ามันเป็นโอกาสของการที่เราจะแบ่งปันกันช่วยเหลือกันเพราะสังคมชาวพุทธเนี่ยเป็นสังคมของการแบ่งปัน ไม่ใช่สังคมของการแข่งแย่งเพราะฉะนั้นวันนี้สังคมของเราเนี่ยคนที่มีก็ต้องออกมาร่วมกันและในการช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสหรือยากไร้เพราะสังคมไทยเนี่ยถ้าเกิดประเทศอยู่ไม่ได้ไม่ว่าจะคนรวยคนจนมันอยู่ไม่ได้หมดเอวา
มาก อื
นะ
สาธ
สาธุสาธุสาธุครับครับครับ
ุสาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วก็มีของให้ daddy <laughs> ว่าเองอันที่จริงเอวาเคยวาดให้
เออ
daddy แล้วตั้งแต่ปี 2017 อันนี้วาดใหม่นี่มีใบโพด้วยที่ daddy ใส่อยู่ตอนนี้ก็ให้ daddy ค่ะ <laughs> เหมือน daddy ไหมให้ท่านผู้ชมดูเหมือนดู
<laughs> แหม เหมือนมากเลยเหมือนมากเลยนะเนี่ยโอ้โห
ก็วันนี้ daddy ก็น่าจะทำให้หลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้เข้าใจธรรมะมากขึ้นว่าธรรมะก็คือธรรมชาติ
ใช่ก็ทำชีวิตให้เป็นธรรมชาติเนอะมันจะมีถูกมีผิดบ้างก็เป็นธรรมดาของเด็กวัยรุ่น กาลเวลานะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดปรับเปลี่ยนการกระทำของเราต่อไปเหมือนกันลูกนะอ้าวลา
ค่ะ love you
เมื่อตายละ
แต่นี้บอกหน่อยบอกว่าให้กด subscribe ให้ด้วย
สุด เอาละเอาละ
<laughs> ให้วันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าความอยากมีอยากเป็นละ <laughs> ความโลภละมาละครับก็ช่วยน้องเอวา
<laughs>
Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับนะฮะขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้ขอบคุณ daddy มากเลยนะคะ daddy ไปทำงานต่อ
จ้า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 ต่อไปต้องตรงต่อเวลาเด้อ
ค่ะนี่ไงเรื่องกาลเทศะนะคะกาละคือเวลาเทศะคือความเหมาะสมวันนี้เอวา late ค่ะ ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งโดน daddy สอนไปเหมือนกันเมื่อกี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ